ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวณัฏฐณิชา อุระ เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2537 อายุ 28 ปี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 10 ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการทำงาน ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านห้วยฝา จังหวัดกาฬสินธุ์ พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านหนองไทร จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านแสงจันทร์ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายกอบโชคสิริรัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน งานด้านการปฏิบัติการสอน ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านแสงจันทร์ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว งานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่พิเศษ งานข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียน เจ้าหน้าที่พัสดุ หมวดที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีการปฏิบัติราชการ ข้อบังคับทางราชการ โดยเป็นบุคคลที่รักษาวินัยที่เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจนและยุติธรรม และปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมและส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาอยู่เสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร 4. ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เสียสละเวลาตนเอง 6. จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ หมวดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยมีการวิเคราะห์และประชุมเพื่อจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการกำหนดโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้อย่างครบถ้วน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ร่วมมือร่วมใจเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมกิจกรรมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครูที่เน้นการทำงานเป็นทีม 5. งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ กระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป และงานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การสร้างสื่อการเรียนรู้ การทำช่องทางติดต่อผู้ปกครอง และการอบรมผ่านระบบออนไลน์ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาเพื่อการประเมินในครั้งนี้ค่ะ